นี่คือสวนสนุกในห้างนะครับ ก็ทำให้เด็กๆเล่นเสียตังค์นะครับเนี่ย ดูครับเนี่ยเด็กๆน่าสนุกสนานก็มี สนามเด็กเล่นเล่นกันได้ เราเดินทางกันต่อสำหรับวันนี้ อันนี้เป็นส่วนประชาสัมพันธ์นะครับ นี่ดูเพชร ดามานี่ อันนี้เป็น Friends Junction ดูเขาตกแต่งร้านอันนี้เรียบง่ายนะครับ อันนี้มีที่นั่งตรงกลางสำหรับเวลานั่งพัก เพราะว่า มันเดินทางมันเดินเหนื่อย อันนี้เป็นร้านความงามนะครับ ไปเลยต่อ นี่อันนี้เป็นร้าน G Star G Star แล นี่เป็นข้างหน้าเราเป็นตู้ ATM ที่อยู่ใต้ ของบันไดเลื่อน ขวามือดีเซลนะครับ ร้านดีเซลกำลังลด 50% จาก 10,000 ก็เหลือ 5,000 มันก็ยังแพงอยู่ดี ดูร้านดีเซล โอ้โอโอ้โอโอ้โอ นี่เป็นร้านอัลโด นี่ครับดูการตกแต่งร้านนะครับ พี่น้องที่เรียนสายอาร์ต ดูการตกแต่งร้าน นี่ดูการตกแต่งร้านขายที่นอนนะครับนี่ ร้านขายที่นอน นี่โชว์เสื้อผงเสื้อผ้ากัน นี่เป็นฮอลล์ ขวามือครับเป็นศาลา เดี๋ยวผมไม่ดูฝ้าเพดานของฮอลล์นะครับเพื่อนๆนี่ เป็นสามารถเปลี่ยนสีได้ครับเดี๋ยวให้ดูมันจะเปลี่ยนสี ตอนนี้เป็นสีฟ้า เริ่มเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินแล้วครับ เปลี่ยนเป็นเขียว โอเคแล้วพาไปดูอีกร้านหนึ่ง ร้านนี้เคยลงนิตยสารดีไซน์ ของประเทศนี้ด้วยนะครับ อามานี่ดูไบ ร้านนี้ชื่อร้าน มาโนโลแบงค์ ดูครับตกแต่งร้านสวยมากครับมาโนโลแบงค์ ทำเป็น frame นะครับ frame เจาะรูเจาะรูเต็มไปหมดเลย สวยครับร้านขายรองเท้าครับผม ลด 50% ด้วยตอนนี้ สวยงามมากไปเราไปกันต่อ นี่ ขวามือนี่ซ้ายมือนี่เป็นร้านแมงโก้ อันนี้ร้าน ไปดูร้านแมงโก้กัน สีแรงมากครับร้านแมงโก้ นี่เป็นคอร์ดรับประทานอาหารนะครับ เป็นคอร์ดเหมือนจิบน้ำชา อ๋อเป็นร้านขายขนม นี่ร้านนี้ขายในกาเกสครับผม ฟรีกาแฟ inside card โนโวครับอันนี้ร้านโนโวขายรองเท้าลด 25% นี่ดูเขา display ร้านกัน ดู display ร้านนะครับ ง่ายๆง่ายๆเอาดอกไม้มาวางน่ารักน่ารักเนี่ย 25% off เราเดินทางกันต่อ นี่ถึงร้านน้ำหอมแล้วครับ เซโพดา โหน้ำหอม นี่ดิดูเขาดีไซน์ CK อาหรับขวดใหญ่มากครับ นี่ครับนี่น้ำหอมทำไปหลืบๆ รถเลยเนี่ย เราไปกันต่อเดี๋ยวเจอสเก็ต เด็กมันเล่น นี่เด็กเล่นรถอะไรนะน่ารัก
3ทุ่มมันจะมีรถปะ
3 ทุ่ม
หรือว่าแม่ง
3 ทุ่มมีดิวันศุกร์อะ
เฮ้ยแน่ป่ะ
แน่ ก็มีโดยปกติอยู่แล้ว
ไม่ใช่มันเป็นวันหยุดอะเขาอาจจะไม่ให้ทำโอไม่มีโออะไรอย่างเงี้ย เวลาปกติไง
ปกติตอนนั้นก็กลับวันศุกร์มันก็มีรถนะ
ไม่จะมีรถก็จะได้อยู่ยาวๆมีป่ะมี
มี
กี่โมงแล้วเนี่ยอยู่ยาวๆเลยมั้ย
อยู่ถึงตอนไหนก็ได้แล้วแต่
ยาวๆสาม กับทำทันเที่ยว3 ทุ่ม
ตอนนี้เราเดินหาสเก็ตน้ำแข็งอยู่ใกล้เจอแล้วครับเดี๋ยวเดินทะลุนี้ไปแล้วก็ อยู่ด้านซ้ายมือ วันนี้คนเยอะมากเลยครับผม
เสื้อคลุมไปตัวนั้น4,000
อันนี้ชื่อร้าน After Shock นะครับ อันนี้ร้านชื่อร้านปลาล่า ร้านปลาล่าขายชุดชั้นในครับผม อลังการมาก นี่ขายชุดชั้นในครับแดงแป๊ด
แนวบี
นี่ร้านโรล็อกซี่นะครับ ร้านขวัญใจของหญิงสาววัยรุ่น อันนี้เป็นส่วน ตกแต่ง decorate นะ นี่มีน้ำตกด้วยครับผม ดูฝ้าเพดานครับผม